ไปต่อ ไปต่ออ่ะตารางนี้ ในช่วงแบบ ประมาณ เดือนกว่าๆเนี่ยนะเราจะอยู่ที่ตารางนี้ อีกนานเนี่ย จริงๆมันใช้ไปตลอดแหละนะเพราะว่า มัน มันใช้แปลทุก ทุกคำศัพท์เนี่ย ในภาษาบาลีอ่ะจะไม่สามารถที่จะเอาไปใช้ได้เลยนะ จะต้องใส่วิภัตติพวกนี้ไปก่อนถึงจะเอาไปใช้เห็นไหมพอเราบอกว่า นา นระเขาก็จะใช้คำว่านโรเลยทันทีนะแม้ว่าคำเดิมมันจะลงท้ายด้วยอะก็ตาม นะ เขาบอกว่า ภาษาบาลีเป็นภาษาไม่มีคำบุพบทนะบุพบทคือคำที่อยู่ข้างหน้าคำเพื่อบอกตำแหน่งหน้าที่นะแต่เขาจะลงวิภัตติปัจจัยลงวิภัตติ นะโดย ความสัมพันธ์กับกริยาและก็ตัวนามอื่นๆในประโยคอย่างเช่น I อย่างภาษาอังกฤษยังคงเหลือก็คือ I me my ใช่ไหมถ้าเป็น I คือเป็นประธานแต่แบบ you love I ไม่ได้จะต้องเป็น you love me ถูกไหม อ่า this is my book อันนี้มันสำคัญสัมพันธ์กับนามตัวอื่นก็คือเป็นของฉันอย่างเงี้ยในภาษาอังกฤษ I ใช้เป็นประธานแต่ศัพท์เดิมก่อนแจกวิภัตติคืออัมหะในบาลีนะคืออัมหะ แล้วอัมหะเนี่ยพอแจกวิภัตติปั๊บ อันแรกก็เป็นอหังอหัง แล้วก็ อ่า พอเป็นพหูพจน์ก็กลายเป็นอ่าไม่ใช่ พอเป็นกรรม ก็กลายเป็นมัง นะมันเมื่อกี้บอก อ่าโอกาซังเม เมคือฉัน ข้าเนี่ยนะเมมัมก็ได้มัมมะมัง มะมะมะมังเมเนี่ยพวกนี้มายาเมพวกนี้ก็จะเป็นวิภัตติแต่ละอันของมันนะเดี๋ยวค่อยรู้ค่อยจำ มาดูต่อว่า ทีนี้ เวลาเขาจำเนี่ยนะ พระเณรเขาจำเขาจะท่องแบบแนวนอนว่าสิโยอังโยนาหิสะนังสมาหิสะนังสมิงสุสิโย ซึ่งเราจำไม่ได้แบบนี้ เราจำไล่เราจะเป็นเซตเดียวเลยจำไล่ลงก็จะเป็นสิอังนาสะสมาสะสมิง โอเคสิอังนาสะสมาสะสมิงที่บอกเมื่อกี้ว่ามันมีแปดเนาะแต่เวลาเขานับจริงเขานับแค่เจ็ด นะโดยปฐมาก็แปลว่า the first นะเขาเรียกเลขเหล่านี้ว่าเป็น ปูรณะสังขยาปูรณะสังขยาสังขยาคือจำนวนนับ ปูรณะคือเป็นจำนวนที่แบบมันเป็นลำดับที่โอเคไหม ต่อมาอันที่สองเป็นทุติยะ หนึ่งสอง ตติยาคือสามจตุถีสี่ปัญจมีห้าฉัตถีหกสัตตมีเจ็ด โดย หน้าที่หรือการกเนี่ยนะการกะการกะมาจากกระธาตุแล้วก็เราทำปัจจัยเป็นนักกะปัจจัยก็คือกระกลายเป็นการะแล้วก็ลงกะกอไก่สุดท้าย การกอืมการก คือหน้าที่ในประโยคกัตตุเป็นผู้กระทำเอง ผู้กระทำเองผู้กระทำเองในประโยคก็คือประธาน โอเคผู้กระทำเองในประโยคคือประธาน ต่อมากรรมการก กรรมการกกรรมก็คือผู้ผู้ถูกกระทำใช่ไหม สิ่งที่มันได้รับผลของการกระทำนะผู้ถูกกระทำหรือสิ่งที่ได้รับผลของการกระทำ นะ สิ่งที่ได้รับผล อ่า ของการกระทำจะใช้อัง เนี่ยจะใช้อัง อ่าจริงๆภาษาอังกฤษเนี่ยมันก็จะใช้อย่างเช่นอ่าในคำว่า him them พวกนี้มันคืออังมันคือเสียงอืมตัวนี้แหละนะ them โอเค him them นะ he เป็น him they เป็น them ใช่ไหมเพราะอะไรเวลาถูกกระทำมันอืมมันโดนฮึม อย่างเงี้ยนะมันเหมือนโดนกระทำเวลาแปลเขาเรียกอายตะนิบาต ถ้าวิภัตติที่หนึ่ง ไม่แปลก็ได้กล่าวลอยๆไปเฉยๆก็ได้นะแต่เพื่อให้รู้ว่ามันมาจากวิภัตติอะไรก็บอกว่าอันว่า อันว่าทำหน้าที่เป็นประธานในประโยค ต่อมาอันที่สองซึ่งสู่ยังสิ้นกะตลอดเฉพาะ <laughs> ซึ่งสู่ยังสิ้นกะตลอดเฉพาะถ้าจำได้ทั้งหมดก็จำไปนะแต่เราจะจำแค่สองคำคือซึ่งกับสู่ซึ่งนี่หมายถึงว่าสิ่งที่ถูกกระทำกับสถานสู่คือสถานที่ที่ไปถึงโอเคไหมถูกสิ่งที่ถูกกระทำกับสถานที่ที่ไปถึงซึ่งสู่คือเป็นกรรม แต่ในภาษาอังกฤษสถานที่ที่ไปถึงเนี่ยไม่ถือว่าเป็นกรรมนะ มันไม่ใช่กรรมตรง นะเพราะเราต้องใช้ go to ใช่ไหมมี to มาก่อน ต่อมากรณะกรณะคือเครื่องกระทำเครื่องกระทำก็คือเครื่องมือ instrument instrumental นะ จะลงนานะลงด้วยนา นะ นาแล้วก็หิ แปลว่าด้วยหรือโดย อันนี้ไว้ใช้สำหรับประโยคที่เป็น passive voice นะเดี๋ยวครั้งต่อไปเดี๋ยวนานๆเมื่อเรียน passive voice จะบอกคือเครื่องกระทำนะก็คือทำโดยอะไร ทำโดยอะไรต่อมาสัมปดานการกสัมปดานะก็คือ ผู้รับผลเนาะ dative dative นะจะลงสะ วิพัฒน์แล้วก็นังสนัง แก่แด่เพื่อต่อพวกนี้แก่แด่เพื่อต่อ เป็นผู้รับผลเป็นผู้รับ ของนะฉันให้ของนี้แก่เธอแก่เธอก็คือสัมปทานโอเคอปดานการกอปทานะอปดานการกคือมันมาจากไหนโอเคสมาสมาจำว่าสมาคือจาก สมาจาก หิก็ได้หิซึ่งมันจะซ้ำกันพหูพจน์มันค่อนข้างจะซ้ำกันเยอะอ่ะอันนี้ก็ซ้ำกันใช่ไหมแล้วก็ อะไรอีกหิก็ซ้ำกัน นะแล้วก็นังก็ซ้ำกัน นังนังโอเค หินังหินังสุ เราถึงจำแบบ แนวนอแนวตั้ง เพราะมันจะเป็นจังหวะโยโยหินังหินังสุ <laughs> นะโอเค อ่าอปทานการกก็คือจากแต่กว่าเหตุเพราะอ่าตอนนี้จำแค่จาก ก็พอ อืมจากก่อน สมาจาก อ่าที่ที่จากมามาจากไหน ablative อันว่าซึ่งสู่ด้วยโดยแก่ต่อแต่จากจำแบบนี้ก็ได้แต่จาก ต่อมาสัมพันธการกก็คือเป็น genitive genitive หมายถึงแสดงความเป็นเจ้าของนะเหมือนภาษาอังกฤษเลยภาษาอังกฤษใช้ apostrophe s อันนี้ก็เหมือนกันเสียงเซที่ใส่เข้ามานะก็คือเสียงตัวนั้นแหละแล้วก็พหูพจน์เป็นนังนะ แต่ก่อนที่จะใส่นังต้องทำเสียงให้ยาวก่อนนะอันนี้แปลว่าแห่งหรือของของนั่นแหละ โอกาสะโอกาสการกโอกาสะก็คือพื้นที่เนาะ location จะใส่สมิงปัจจัยพหูพจน์จะเป็นสุ ในที่บนคือได้ตำแหน่งทุกอย่างอ่ะมันอยู่ at in on at ได้หมดนะบอกสถานที่โอเค อ่ะ ทวน ทวน วิภัตติที่หนึ่ง กัตตุการก ลงสี เอกพจน์โยพหูพจน์ แปลว่าอันว่าหน้าที่เป็นประธานในประโยค วิภัตติที่สองทุติยา เป็นกรรมการก ผู้ถูกกระทำ ลงเอกพจน์ลงอังพหูพจน์ลงโย แปลว่าซึ่งสู่ยังสิ้นกะตลอดเฉพาะ ทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยคโอเคไหม ต่อมาอันที่สามตติยาตติยาวิภัตติ เป็นกรณการกแปลว่าเครื่องกระทำ เอกพจน์ลงนา พหูพจน์ลงหิแปลว่าด้วยโดย อันใช้ในกรรมวาจก แปลว่าเครื่องกระทำ ต่อมา จตุถีสี่เนาะสัมปดานการก ผู้รับผลนะผู้รับของอะรับสิ่งที่ให้ก็จะเป็นสะกับนัง แปลแก่แด่เพื่อต่อนะผู้รับ ต่อมาอปดานการกอ่าห้าปัญจมีอปดานการกคือสมากับหิแปลว่าจาก ที่ที่จากมา ฉัตถี คือหกนะสัมพันธการกบอกความสัมพันธ์กันคือความเป็นเจ้าของอย่างเงี้ยลงสะลงนางเหมือนวิภัตติที่สี่นะเวลามันให้ของแก่ใครมันก็จะกลายเป็นของคนนั้นไปแล้วนะก็เป็นเจ้าของ ต่อมาสัตตมีเจ็ดโอกาสการก ลงวิภัตติสมิงและสุ แปลว่าในที่บน บอกสถานที่ นะอันนี้ถ้าจะเขียนให้เป็น ให้เป็นแบบเหมือน อะไรอ่ะ ภาษาอังกฤษหน่อยนะ อันนี้ไม่ไม่ต้องมี เพราะว่ามันไม่มี preposition ซึ่งสู่ซึ่งสู่ก็ to แล้วกันเนาะ to หรือมันเป็นกรรมมันก็ไม่มีอะไร ต่อมาด้วยโดยคือ by แก่แด่ต่อคือ for นะจากคือ from แห่งคือ of ในที่บน in on at โอเค ส่วน vocation vocative คือคำร้องร้องเรียก เฮ้ย คนนั้นคนนี้ โอเค ทีนี้มาดูว่าตัวอย่างนะ การแจกวิภัตติอะการันปุงลิงนะเราต้องรู้ว่าพอเวลาเราแจกเราต้องดูตัวท้ายเสียงท้ายของคำนั้นเป็นสำคัญ อย่างเช่นคำว่านระ ถ้าเขียนภาษาไทยเราจะไม่เห็นรูป แต่เนี้ยเราจะเห็นนระ โอเค ซึ่งพอมันเป็นไออาปัทมะ ปัทมาวิภัตติก็จะเป็นนโร sorry นโร อาหารัง พุญชติ นโร อาหารัง พุญชติ แปลว่า อันว่าคนเนี่ยเวลาแปลแล้วให้ใส่อันว่าเพื่อเป็นประธาน อันว่าคน แต่กริยาของเขาอยู่ตรงไหน อยู่ท้ายนะ กริยาจะอยู่ท้าย อาขยาจะอยู่ท้าย แล้วตามด้วย อ่า แล้วข้างหน้าจะเป็นกรรมตรง โอเคไหมกรรมของตัวนี้เลย อาหารัม อันว่าคนย่อมกินซึ่งอาหาร โอเค ต่อมาทุติยาวิภัตตินโร ประโยคเดิมนี่แหละ แต่สลับกันโฟกัสว่าเราไปดูที่ใคร เราดูที่กินอะไร คนกินอะไร นะ กินซึ่งอาหาร โอเค ก็จะใส่อังลงไป อาหารัง เอกพจน์นะ ต่อมา นโร หัตเถนะ อาหารังพุญชติ หัตถะ แปลว่ามือ พออ่าลงนาปั๊บ หัตถนา หัตถนา หัตถนากลายเป็นหัตเถนะ โอเค อันนี้เป็นหัตเถนะ อืม ด้วยมือ อันว่าคนย่อมกินอาหารด้วยมือ ต่อมา อันนี้มันเริ่มไม่ได้ละ เศรษฐียากษะ ยาจกษะ นะเศรษฐีก็คือเศรษฐี ใครอยากเป็นเศรษฐีใช่หรือสิใช่หรือสินะเศรษฐีมันก็รูปเดิมมันอีการันเพศชายนะ ก็อันว่าเศรษฐี ถ้าเป็นเพศหญิงมันจะเป็นเศรษฐินี ยาจกสะ คำเดิมคือยาจก ยาจกะ แล้วเราลงสะปัจจัยให้เบิ้ลสองตัวนะ ลงสะปัจจัยเบิ้ลสองตัว ก็แปลว่าอะไร เดติ เด แปลว่าให้ มาจากทาธาตุ มาจากทาที่แปลว่าให้ให้ทานดาธาตุ โอเค เดติ ก็คือ อ่า เศรษฐีย่อมให้ ซึ่งอะไรอาหาร ด้วยมือหัตเถนะ แก่ใครแก่คนขอทานยาจะแปลว่าขอยาจะใส่กะลงไปกลายเป็นคนที่ขอโอเคยาจะกัสสะ โอเคต่อมา อุปาสโก อุปาสโกอุบาสกกี่คน คนเดียวเพศชายนะคามัสมาอาคัจฉันติอาคัจฉติ นะตัวนี้กริยาต้องสอดคล้องกันนะตินะไม่ใช่อาคัจฉันติโดยอาคัจฉติก็คือมานะเป็นปัจจุบันก็ย่อมมา มาจากไหน มาจากคามคามแปลว่าหมู่บ้านเลยอะคามัสมานะมาจากบ้านไม่ใช่บ้านที่เป็นเรือนนะ โอเคอันนี้จะเป็นครังครี ต่อมา ฉัตถีวิพัฒน์ ฉัตถีวิพัฒน์ราชาพระราชาชนะสะทนังลภติ ราชาเป็นประธานเนาะก็ต้องขึ้นต้นก่อนว่าอันว่าพระราชา verb คือลภติย่อมได้รับ ซึ่งอะไรซึ่งทรัพย์ ชนะสะก็คือเหมือนใส่ apostrophe s ก็แปลว่าของคน นะของคนซึ่งทรัพย์ของคน ป้ายสุดท้ายอย่างอย่างก็จะเป็นกัญญาคเรวสติ กัญญาคเรวสติกัญญาก็คือหญิงสาวเห็นไหมลงท้ายด้วย r เป็นเพศหญิง หญิงสาวทำลายอันว่าหญิงสาว วัสติวสะก็คือวัสธาตุแปลว่าอาศัยอยู่นะย่อมอาศัยอยู่ที่ไหน ลงสมิงจะใช้คารัสมิงก็ได้ นะแต่มันง่ายกว่าที่จะใช้ว่าคเรคเรวสติ โอเค อันว่าหญิงสาวย่อมอาศัยอยู่ในเรือน นะต่อมาประโยคไม่มีอะไรเลยนะอยากเรียกผู้ชายคนเด็กชายคนนั้นเฮ้ยกุมาระนะปกติเราจะใช้กุมาโรเนาะในเพศชายเอกเอกพจน์กุมาโรแต่เนี้ย เราจะเรียกกุมาระ นะเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยมันเป็นศัพท์เดิมนะ อ่ะวิธีจดจำเมื่อกี้เราจำโดยสิโยอังโยนาหินะถ้าจำแบบครูก็จะเป็นอะไรสิอังนาสะสมาสะสมิงเออสิอังนาสะสมาสะสมิงเห็นไหมมันจะมีจังหวะของมันอยู่สิอังนาสะสมาสะสมิงโยโยหินังหินังสุ <laughs> โยโยหินังหินังสุนะเป็นเป็นเหมือนแรปหน่อย โอเคโยโยหินังหินังสุ นะ ซึ่งแบบ อี เดือนหน้าคุณต้องสอบสอบสอนเนี่ยมีคนบอกว่าอาจารย์อย่าไปสอบแบบนี้นะ <laughs> มหาลัยส่งมหาลัยส่งเขาอาจจะไม่ชอบอืมจัง อ่ะมา ชนะบวกสิเขาบอกว่าเอาอีเอาสิแปลงเป็นโอเนี่ยสำหรับเอกพจน์นะชโน แล้วก็ถ้าเป็นพหูพจน์โยใส่โยกลายเป็นชนา มันคือแปลงนะก็ เวลาแปลข้างหน้าเนี่ยเราจะแปลว่าอันว่าคนแต่พอทอจุดเนี่ยจะแปลว่า อันว่าคนทั้งหลาย โอเคอันว่าคนทั้งหลาย ต่อมาพอเป็นกรรมวิภัตติที่สองก็จะเป็นชนัง ชนัง เนี่ยชนังอันนี้พอเป็นกรรมหลายคนก็เป็นชเน ชเน เนี่ยซึ่งคน กับซึ่งคนทั้งหลาย ต่อมาชนะโลบวกกับนากลายเป็นชเนนะ ชนะบวกนากลายเป็นชเนนะ นะชเนนะอันอ่าโดยคน ชนะหิ เวลาจะลงหิให้ใส่ a ถ้าลงท้ายด้วยอะนะให้ใส่ a ก่อนหน้าหิ โอเคนะก่อน อ่าใส่ a ก่อน คือมันจะง่ายตรงที่เวลาเราเขียนเป็นโรมันเนาะชนะ แปลงอะเป็น a แล้วก็อะไร แล้วก็ลงหิ โอเคชเนหิชเนหิ ตัวนี้ระวังชเนหิไม่ใช่ชนาหินะแต่อ่าอันนี้ก็โดยคนกับโดยคนทั้งทั้งหลายแต่พอเป็น วิภัตติที่สี่วิภัตติที่สี่ชนะบวกสะกลายเป็นชนะสะให้เบิ้ลสองตัวนะ แล้วมันก็จะมีอันนี้มันรับมาจาก ภาษาสันสกฤตแหละมันจะเป็นชนายะ ชนายะโอมศิวะนมหะอะไรแล้วก็ศิวายะนมหะจะมาศิวายะ ก็คือแด่พระแด่พระศิวะนั่นเองนะหรือว่าชนะทั้งก็คือแด่คนนะแด่คนประโยชน์นี้จะเกิดแก่คนนะชนะทั้ง ท้าหูพจน์อ่าใส่นางใช่ไหมโยโยหินางหินางสุให้ทำอะไร ใส่นางนี้ให้ตำอ่าทำเป็น ลากเสียงให้ยาวก่อนก่อนใส่นางนะก่อนนั่งต้องลากให้ยาวก่อน จะเป็นชนานังชนานัง แด่อ่าไม่ใช่ แด่คนทั้งหลายถูกแล้วต่อมา ชนะสมาชนะบวกสมาอันนี้ก็ชนได้เลยนะชนชนหมาได้เลยชนสมาชนะสมาก็เป็นอะไรจากคน แต่มันมีการแปลงเสียงบางกลุ่มเนี่ยที่พูดภาษาบาลีเนี่ยเขาออกมาสมาไม่ได้หรอกพอเจอสมามาเลยเขาจะกลายเป็นมหาทันที สมามหา นะ เช่นอัสมิก็จะเป็นอัมหิอย่างเงี้ย นะหรือไปไปมาพูดมาเหลือแค่อาอย่างเดียว นะ ชนะหิ อ่าหิเหมือนเดิมก็ใส่ a ก่อนใส่หิ นะมันเป็นพิก็ได้ มาชนะสะ ชนานังเหมือนกันชนะสมิงชนัมหิสมะเปลี่ยนเป็นมหะได้ชนะสมิงมัมชนัมหิชเน นะระวังว่า อันนี้ กับอันนี้มันแบบเดียวกันแต่อันนึงเป็นเอกพจน์อันนึงเป็นพหูพจน์ นะ อ่าสุดท้ายก็เป็นชเนสุ โอเคในคนทั้งหลายแล้วสุดท้ายก็แนะคน เพื่อให้ง่ายนะคุณก็เขียนให้เป็นโรมันนะมันก็จะจำอ่ามันจะดูรูปการเปลี่ยน ง่ายดี เวลาทำเนี่ยนะในสันสกฤตมันจะเป็นชนัสเติม s ลงท้ายด้วย s มันคือเสียงสีนั่นแหละสีอังนาสสมาสสมิง ซึ่ง ตัวนี้มันจะกลายเป็น ในภาษา สันสกฤต แต่บาลีเปลี่ยนไปแบบนี้เลยกลายเป็น o ทันทีโอเคชนัสไม่เป็นชนะ แต่เป็นชโนเนี่ยชโนพอเป็นพหูพจน์ก็เป็นชนา o r อัม a o r อัง a o r อัง a แบบนี้ก็ได้แล้วก็ a อะไร a นะ สะอายะอัตทัง สะอายะอัตทังอ่ะเดี๋ยว a นะ a หิ a นะก่อน a หิ แล้วก็ a พิ a นะ a หิ a พิ สะอายะอัตทัง อานัง สมามหาอาสมามหาอาเอหิเอพิ แล้วก็สะอย่างเดียวแล้วก็อานัง แล้วสมิงมหิแล้วก็เอ นะแล้วแต่นะจะจำยังไงหนึ่งคือถ้าเป็นเอกพจน์ ถ้าครูจำคือจำแนวแนวลงไปก็คือชนะอะกลายเป็นโออะเป็นโอต่อไปชนังก็ใส่อังลงไปชเนนะมันลงนาก็จริงสิอังนาแต่ มันต้องใส่เอไปข้างหน้าชเนนะนะ หรือครูจะจำโออังเอนะ อืมส่วนอันนี้ก็จะเป็นสะ แล้วก็ตามด้วยอายะ อัทังนะสะอายะทัง ก็จำว่าสะอายถังไปตักน้ำไม่ได้สักทีสะอายถัง สะอายถังต่อมาสมาหาอา มาไหนมาหาอามาหาอา นะสมามหาอา แล้วสุดท้ายก็สะ อืมแล้วก็เจ็ดก็เป็นสมิง อัมหิสมิงมหิสมิงหิเอสมิงหิเอ พหูพจน์จะเป็น R A อิหิอานัมเอหิอานัมเอสุ R R A อิหิอานัมเอหิอานัมเอสุ โอเค นะ that's it ซึ่ง วันนี้ก็จะมีการบ้านให้ไปแจกเนาะ ลองแจกวิพัฒน์เดี๋ยวครู list คำศัพท์ไว้ให้ คือ ขอคำว่า เอาคำอะไรไปแจกดี แป๊บนึงนะ นาม เดี๋ยวครูพิมพ์ให้แล้วกันว่า ลองไปแจกคำเหล่านี้สักห้าคำทำให้มันชินนิดนึงมันจะได้แบบ มันจะได้จำได้นะ อืม ทำสักวันละคำสองคำไปก่อนนะกว่าจะเจอกันครั้งต่อไปนะเดี๋ยวครูค่อยพิมพ์ให้ว่าคำอะไรบ้างเนาะ โอเค อ่ะ งั้นตอนนี้ สิบแปดจุดสามหนึ่ง ละ ก็เบรกเรื่องนี้ไว้นะเดี๋ยวไปดูทบทวน เอาสังคมเหรอ หรือภาษาไทย จริงๆภาษาอังกฤษก็ได้นะคือได้หมด
เอ้ยเอาอังกฤษก็ได้ค่ะเอาอังกฤษก็ได้ค่ะได้ค่ะ
<laughs> อืมอ่า
ก็เลยจะบอกครูให้ครูติวอังกฤษให้หนูบ้าง
เออ
ว่าหนูไม่รู้เรื่องเลย แต่จะบอกหนูจะบอกว่าอังกฤษอะหนูไม่ได้ติวนานหนูอาจจะมีหลงหลงลืมบ้าง เพราะว่า